ครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนานนานนะครับ วันนี้นะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานจะไม่ข้อแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์ไฮลักซ์ฟุตบอลลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับเป็นการพบกันระหว่างทีมเมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับที่เจ็ด พบกับทีมสวัสดิ์แคทครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ทีมอันดับที่เก้าครับซึ่งคู่นี้จะทำการเตะเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือว่าหกโมงเย็นที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปชมการวิเคราะห์ชมไฮไลท์ครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณเตี้ยกับทีมงานด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าวันนี้ครับถือว่าเป็นเกมที่มันครับทีมเมืองทองอันดับที่เจ็ดนะครับแข่งสิบสี่นัดมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนส่วน นครราชสีมาครับทีมอันดับที่เก้า แข่งสิบสี่นัดมีอยู่สิบเก้าคะแนนนะครับโอ้โหซึ่งถือว่า ลุ้นกันพอสมควรนะครับเรามาลองดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ทีมเมืองทองเสมอนครราชสีมา หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ นครราชสีมาครับเปิดบ้านเอาชนะเมืองทองสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ เราลองมาโชคเช็คฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับทีมเมืองทองนะครับแมตช์กลางสัปดาห์ครับเสมอกับทีม เจสมหาสารคามหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมเยือนนะครับส่วนนครราชสีมานะครับเสมอนครปฐม ศูนย์ศูนย์ ในเกมเหย้าฟุตบอลช้าง เอฟ เอ ครับนะครับ เราลองมาดูสถิติเกมในบ้านของทีมเมืองทองครับแข่งสามนัดชนะสามยังไม่แพ้ใครนะครับ ส่วนทีมโคราชนะครับเกมเยือนนะครับแข่งสามนัดชนะหนึ่งแพ้สองนะครับโอ้โหซึ่งถือว่า ฟอร์มก็รุ่งรอนกันสำหรับทีมนครราชสีมานะครับ ส่วนทีมเมืองทองครับแมตช์กลางสัปดาห์การที่ต้องดวลจุดโทษในการเอาชนะทีมมหาสารคามทำให้ทีมต้องสูญเสียพละกำลังไปพอสมควรนะครับ วันนี้นะครับเทรนเนอร์อย่างมาริโอยูรอฟสกี้มีข่าวร้ายครับเนื่องจาก จะไม่มีหยุดใช้งานของชาติชายแสงดาวกำลังที่ติดโทษแบนนะครับ วันนี้นะครับพวกอย่างอย่างเช่นพวก วัฒนากรสวรครมาโกบาดินีน่าจะลงสู่สนามนะครับ ส่วนทีม โคราชนะครับของกุนซืออย่างโค้ช โจเจศักดิ์โพอ้นนะครับวันนี้นะครับยังไม่ชนะใครมาสามแมตช์นะครับต้องลุ้นว่าความวาเบน่าอัปเปียน่าจะลงสู่สนามได้หรือไม่นะครับโอ้โหต้องรอเช็คพอสมควรนะครับ เราลองมาดู line up ของนักเตะทั้งสองทีมครับมาเริ่มกันที่ทีมเมืองทองมาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นพิรพงษ์เรือนนินนะครับสุพรปิณกาตโพนะครับมาโก้บาลดินีนะครับ วัฒนากรสวรรครนะครับบุญทวีเทพวงศ์วิรเทพป้อมพันธ์นะครับวิลเลียมป๊อปพิชาอุทาธีรพงษ์เยาะเย้ยซาดอนมีสายเย็บแล้วก็ปริเมศอ่านวิไลนะครับ ส่วนทีมนครราชสีมามาระบบ สี่สองหนึ่งสาม ครับผู้รักษาตัวเป็นธนชัยหนูราชนะครับกองหลังคือทิติทุมพรเฉลิมพงษ์เกิดแก้วณัฐพงษ์สาริยาประลองสาวันดีนะครับคู่กลางเป็นเดนิสวูลาโนเอวานะครับณัฐพงษ์สวนะ มามาดูอัตตารานะครับจักริดนิยมสุขนะครับอับดุล ฮาฟิลบุราเฮงนะครับแล้วก็ควาบาเม่คาริคาริโอ้โหซึ่งถือว่าก็จัดหนักครับสำหรับทีมโคราชนะครับ พูดถึงว่าเกมนี้คู่นี้นะครับ เอส ซี จี เมืองทองขออภัยครับทีมเมืองทองต่อครึ่งลูกนะครับ ซึ่งถือว่าตามที่ดูสถิติมาเนี่ยถือว่าทีมเมืองทองเล่นค่อนข้างได้ดีพอสมควรนะครับในการเล่นในบ้าน ส่วนโคราชก็ถือว่า drop ไปเยอะพอสมควรครับถือว่าวันนี้นะครับ การที่เมืองทองเล่นในบ้านผมคิดว่าน่าจะเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนเพราะว่าเมืองทองพวกซาดอนมิซาเยฟวิลเลียมป๊อปแล้วก็นักเตะคนอื่นพร้อมลงล่าตะข่ายและพร้อมกระซวกทีมเพราะว่าทีมเมืองทองก็ถือว่าเล่นได้ดีในการแข่งในบ้านของตัวเองนะครับ ในท้ายที่สุดช่องเรามีสามช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube บล็อกดินะครับ The Master ซี เอฟ ซี นี่ผมบอกครับกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้เยอะนะครับเพื่อให้ช่องเราได้เดินหน้าต่อไปนะครับตอนนี้นะครับถือว่าเป็นแมตช์สุดท้ายนะครับตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม